สวัสดีครับ พี่ไพ่ป๊อกเอง คลิปนี้จะเป็นการสอนเล่นแมพ CHASMS ว่ามีระบบอะไรบ้างและมาเล่นยังไง ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ น้องๆสามารถเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้โดยการกด sub กด Like กดแชร์ และใครที่อยากเป็นชาวแก๊งกดสมัครสมาชิกได้เลย เพราะช่องเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับ เรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับ map นี้จะให้ลงไปที่เหวลึกนะครับ ฟาร์มแร่ตีมอนตีบอส และการหาไข่มาเข้าเครื่องฟักนะครับ เพื่อที่จะได้หาคู่หูนั่นเอง หน้าล็อบบี้นะครับจะมีการสอนเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งละกันนะครับ เดินมาที่ห้องนี้นะครับคือห้องฟักไข่นะครับ โดยไข่เนี่ยมันจะได้จากการตีหีบนะครับ มันจะมีอยู่ สาม กล่องนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มนะครับ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะครับ เดินมาด้านล่างนะครับจะเป็นคลังของคู่หูของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเท่าที่พี่เล่นมาและเก็บข้อมูลมาเนี่ยตัว partner ของเรานะครับจะเปรียบเสมือนผู้ช่วยของเราไม่ว่าจะเพิ่มความจุในการเก็บแร่เพิ่ม buff ในการโจมตีเป็นต้นนะครับ ซึ่งน้องๆนะครับจะต้องอ่านรายละเอียดให้ดีนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถอัปเกรด partner ของเราได้อีกด้วยนะครับ จุดต่อมาจะเป็นการเลือกคลาสนะครับ ณ ตอนนี้ที่พี่อัดคลิปอยู่นะครับ จะมีแค่คลาสเดียวนะครับ แต่พี่คิดว่าอนาคตอาจจะมีคลาสอื่นๆตามเข้ามานะครับ เพราะดูจากอาวุธที่ประกอบฉากรอบๆแล้วนะฮะ ตัวคลาสก็จะมี ability ให้เราได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ และยังอัปเกรดได้อีกด้วยนะครับ ต่อมาคือจุดที่ขายแร่นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับจุดส่งตัวลงเหวนะครับ อันนี้เท่าที่พี่เดานะ อาจจะมีการใช้แร่ในการ craft item หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นแค่การคาดเดาของพี่เฉยๆนะฮะ เมื่อเราได้แร่จากที่เราไปประจนภัยมาเนี่ยก็นำมาขายนะครับ แต่ถ้าเราตุยก่อนเนี่ยเราก็จะเสียจำนวนแร่ในกระเป๋าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าประมาณส่วนหนึ่งนี่แหละ อันนี้ก็ต้องระวังระวังกันด้วยนะครับ มาในส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับ เมื่อเราลงไปในเหวแล้วนะครับ มันจะมีแสงนำทางหรือเรียกว่า Navigator นั่นเอง ตัวด่านหรือฉากเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราลงมานะครับ ถามว่าทำยังไงให้เจอบอสนะครับ ให้เราวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ มันจะมีหลุมให้เราดิ่งลงมาเนี่ย มันจะเป็นหลุมใหญ่ๆเลย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเราจะผ่านป่าผ่านเหมืองผ่านป่าประมาณ สามถึงสี่ หลุมเนี่ยแหละนะครับ ถ้าเราดิ่งลงมาลึกผิดปกติเนี่ยแสดงว่าเราเจอบอสแน่นอนนะครับ การเล่นเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์พูดคุยกับที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ